อ้าว อ้าวนายกแหม่มไปขุดเอง เพื่อ นายกแหม่มขุดเองทำเองเพื่อเป็นสิริมงคล
เที่ยวชมในที่ต่างๆ มาเด้ออีนางโปรดมาไวๆ ท้าวไซไปชมของดี
อ๋อ ไหลลุดๆ เลยนะ ห้าหางหั่นนะ อ๋อ แต่เจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย ร่ำรวย นะโม
จะลงห้วยขึ้นเขาเข้าป่า เลาะไปตามหาหมู่บ้านวัฒนธรรม
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ อุกาสะ อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาคุณพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า คุณบิดามารดา คุณ แผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคที่หลวงปู่ภูพานเขียนให้นะครับ มีทองเงินนาคสามแผ่น ส่วนอีกทิศที่หนึ่ง อีกทิศหนึ่งกลัวไม่ครบ ก็เลยเขียนยันต์แมงป่องมหาลาภลงไปนะครับ ครบแล้ว บัดนี้จะพากันไปวางศิลามงคล เอามาด้านนี้ก่อน ทิศเหนือ เอานายกไปด้านโน้น โอ้ นี่เอา ท่านนายกเอาลงก่อน วางลง มาใกล้ๆ มาใกล้ๆ เออ วางลง หนึ่งแผ่น อันนี้ปฐวีธาตุ เป็นคู่ หนึ่งคู่ อันนี้หนึ่งคู่ เออ เอา อุอะมะตะ อุอะมันตัง ภันเต เหตุ เทโว สุขี สัตถา พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา พุทธะแน่นหนา ธัมมะแน่นหนา สังฆะแน่นหนา แม่ธรณี เมกามาอุ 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 เด้อ เป็นพยานเด้อ แม่ธรณีเด้อ สาธุ จักรวาลานัง เอตัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง อธิปตัง อนันตจักรวาลานัง เอตัง เอาวางลง อันนี้อันของดีเด้อ เอาไปทำอธิษฐาน อยู่ดีมีแฮง ยายน้อยก็ให้อยู่เป็นคู่เป็นคิง อย่าให้เก่งหลาย วันนี้เอาวางลงไป ยายน้อยเอ้ย เอา สาธุ
ท้าวไซจะพาไปชมของดี เพื่อนพ้องน้องพี่ โปรดมาไวๆ มานำท้าวไซละเบอละเบอ